โดยแลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อยรักคุณไม่เปลี่ยนแปลง
เมดอินไทยแลนด์ ยกระดับกระชับสยามเรื่องทึ่งวันนี้ สุดยอดนัก modify รถฉายา เป้ อาร์ ซี พลิกโฉมรถบังคับแบบจัดเต็ม แต่งสีใส่ล้อแม็ก ติดเทอร์โบ แถมไฟครบเซ็ต ติดเครื่องเสียงดังกระหึ่ม บนรถบังคับวิทยุคันจิ๋วได้อย่างน่าทึ่ง ผู้ว่าอุตรดิตถ์พาทึ่ง เที่ยววิถีชาวลาวเวียง พักโฮมสเตย์บ้านหาดสองแคว ทึ่งการตักบาตรหาบจังหันหนึ่งเดียวในไทย ทึ่งทีมสิงโตหญิงล้วน ดีกรีแชมป์ตั้งแต่มือกลอง มือฉาบ ยันคนเชิดหัวหาง โชว์ลีลาได้ไม่แพ้กับผู้ชาย สมาคมกีฬาเชิดสิงโตมังกร ลูกเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดขอนแก่น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สองคนอาหลานประจำการแล้วครับกับรายการที่คุณผู้ชมชมและจะยกระดับความรักประเทศไทยมากขึ้นครับ
ครับผมนี่คือรายการ Made in Thailand ยกระดับกระชับสยามนะครับ เจอพวกเราห้าโมงยี่สิบครับ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ทางททบห้าแห่งนี้เลยครับ เรื่องทึ่งเรื่องแรกของเราเลยดีกว่าครับอโนต
ครับผม
เอาใจเด็กซิ่งหน่อยดีกว่า
เด็กซิ่งเราจะพาไปดูสกอยนะครับ
ไอ
ที่น่องของเธอนั้นอะไรเนี่ยจะไปดูอะไรเนี่ย
ไม่ได้ดูอย่างนั้นอโนต
มันน่าทึ่งตรงไหนอะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เราไปดูแบบอะไรที่มันซิ่งซิ่ง
ครับผม
เป็นการแต่งรถซิ่งหน่อยครับอโนตเออเฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
นี่ ฮะ
เราไม่ได้มาสนับสนุนให้ทุกคนเนี่ยนะครับไปแข่งรถซิ่งรถแต่งกันนะ
ครับ
แต่นี่เนี่ยเราจะให้ทุกคนเนี่ยได้เห็นถึงความสามารถของคนไทยของเราฮะ
การแต่งรถซิ่งครั้งนี้นะครับ
ครับ
เขาเรียกว่าเป็นรถบังคับวิทยุ
ใช
เป็นรถที่จำลองลงมาเป็นโมเดลของรถแข่งเนี่ยนะ
่ เขาเรียกว่ารถ อาร์ ซี เอาง่ายๆรถยนต์ปกติแต่งได้ยังไงรถวิทยุบังคับนี้แต่งได้เหมือนกันจะเป็นยังไงไปชมเลยครับกับ
ไอ้ยักษ์
อาร์ ซี Modify แต่งรถซิ่งบังคับวิทยุครับจังหวัดสงขลา ไทยทึ่ง
คุณผู้ชมรู้จักรถบังคับดีแค่ไหนครับ ผมเชื่อว่าอย่างเก่งครับก็คงแค่ซื้อมาเล่นตามพื้นบ้านใช่ไหมครับ อย่างรถบังคับที่อยู่ในกล่องแบบนี้นะครับ ราคาก็ไม่กี่ร้อยบาทครับ แต่ถ้าเป็นรถบังคับ อาร์ ซี ที่ทำเหมือนจริงทั้งตัวถังเครื่องยนต์อุปกรณ์ภายในแบบนี้ โอ้โห ก็ต้องขอยกให้กับร้านเป้ อาร์ ซี and Model Toy ครับ อยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาร้านนี้นี่เองครับ รถ อาร์ ซี คือรถบังคับวิทยุคันเล็กๆที่คนเล่นบังคับอาจจะเอาไป modify มอเตอร์ให้มีความแรงครับ และก็มาแข่งดริฟต์กันในสนามแบบนี้แหละครับ แต่สำหรับร้านนี้ครับไม่ใช่แค่การ modify ให้มอเตอร์มีความแรงเท่านั้นคุณผู้ชมลองดูรถคันนี้ดูครับโอ้โหอุปกรณ์ทุกอย่างล้วนแล้วแต่เหมือนของจริงๆทั้งนั้นครับตั้งแต่เครื่องยนต์ล้อแม็กของตกแต่งด้านในแกทำได้หมดครับ <laughs> ทำยังไงถึงได้เก่งขนาดนี้ครับโอ้โห
เริ่มจากการชอบครับผม ก็เลยเริ่มที่จะซื้อมาเล่น เริ่มที่จะแต่งใส่ทำนู่นทำนี่ขึ้นมานิดๆหน่อยๆ เห็นมันมีรถจริงๆมีเครื่องเสียง รถบังคับก็น่าจะใส่ได้ ก็เลยลองทำมาเรื่อยๆครับ
คุณผู้ชมอาจจะนึกภาพกันไม่ออกกันใช่ไหมล่ะครับว่าช่างเป้เอารถอะไรมาทำถึงได้เหมือนขนาดนี้ครับเอาเป็นว่าเราตามช่างเป้ไปดูกันให้ชัดๆเลยดีกว่าครับ
ก็คือพวกนี้มันจะเป็นรถดิฟ มันจะมีขับขับสองล้อ ขับสี่ล้อ อ่าด้านล่างเนี่ยเหมือนกับรถขับสองก็เหมือนกัน แต่ body มันสามารถใส่เปลี่ยนกันได้หมด เหมือนลูกค้าไม่เอา body กระบะเนี่ยครับสามารถเลือก body body เก๋งก็ได้ครับมาใส่ มาเปลี่ยนได้ครับ
จากประสบการณ์นะครับที่คลุกคลีกับรถ อาร์ ซี ทุกวันนะครับนี่ครับกว่า สิบห้า ปีตอนนี้ช่างเป้มีลูกค้าเข้ามาใช้บริการนำรถคันโปรดมาตกแต่งให้เหมือนจริงกันซึ่งอยากจะตกแต่งแบบไหนจะใส่เครื่องยนต์สักกี่แรงม้าช่างเป้จัดให้ได้หมดครับอย่างรถแต่ละคันที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ครับบอกได้คำเดียวว่าจี๊ดจ๊าดอย่าบอกใครเลยทีเดียวครับ
คันนี้ก็ลูกค้าให้เอามาทำทำสีใหม่ครับผม มาใส่ชุดไฟ ใส่อินเตอร์ เปลี่ยนล้อแม็ก ใส่จานดิสคาลิปเปอร์ ใส่กระจกมองข้าง ชุดคอนโซล ใส่เบาะ เจาะใส่สลูป แล้วก็มาทำเครื่องเสียงครับผม ตีตู้ คันนี้ New Bitter ทำสี ทำชุดไฟครับผม ทำสีข้างนอก ทำสีชุดคอนโซล แล้วก็มีมาทำเครื่องเสียง คันนี้ถือว่าแพงที่สุดครับผม คันนี้เป็นรถสายพานครับ ที่ผมบอกว่าพวกนี้ราคามันเฉพาะตัวโครงล่างมันก็จะจะราคาสูงอยู่แล้วครับ คันนี้ก็มีเปลี่ยนล้อแม็ก ใส่ชุดจานดิสพร้อมคาลิปเปอร์ ใส่เบาะครับผม เจาะใส่เครื่องครับผม ทำฝากระโปรงเปิดปิด มีชุดไฟหน้า โคมไฟนี่ก็มาแปลงเอง แล้วก็มาใส่กระจก ใส่ชุดคอนโซลครับผม มาเจาะใส่สลูป มาทำเครื่องเสียง อันนี้ชุดไฟแบบสอง step มีแบบกระพริบกับแบบแช่ครับ
โอ้โหนี่ถ้าเอารถจริงมาเทียบแทบแยกไม่ออกกันเลยทีเดียวครับอย่างเครื่องยนต์ครับช่างเป้แกกำลังประกอบให้กับลูกค้าอยู่นี่ครับคุณผู้ชมดูแล้วอย่าเดาผิดนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์จริงๆนะครับ
มีชิ้นส่วนก็คือผมจะสร้างขึ้นมาเนี่ยกรอบไว้ใส่เป็นเบ้า มีพวกซุ้มล้อ ก็คือเราอยากได้เครื่องยนต์ทำฝาเครื่องแล้วก็ทำเป็นเนี่ยโทโบ
พวกนี้ใช้อะไรทำอะ
อ่าพลาสติกครับผม เราทำรายละเอียดให้มันเหมือนจริง เราก็เปิดดูของตามของจริงครับเหมือนอย่างเงี้ยเราก็ปริ้นหรือว่าอะไรมันก็ได้ เครื่อง เนี่ย เราจะทำสีทำอะไรเหมือนตัวนี้ ผมก็ทำนี้ขึ้นมาฝาเครื่อง เนี่ย เวลาเราทำก็ทำมาทีละชิ้นอย่างเงี้ยก็คือแล้วทีนี้เราเราก็มาประกอบประกอบเข้าชุด นี่ครับเราก็ตัดออกอย่างนี้เลย ถ้าเกิดใส่เครื่องก็ เนี่ยครับ ก็ใช้ติดมันจะลงขอบมันอยู่แล้วพอเปิดขึ้นมามันจะมีเป็นเครื่อง
หรือแม้แต่นี่ครับการตกแต่งภายในช่างเป้แกก็ทำได้ออกมาเนียนๆครับ
ภายในก็ทำใช่ไหมฮะ
ครับผมมีทำเบาะครับทำชุดคอนโซลก็มีหลายสีหลายแบบก็จะทำเน้นทำแบบของจริงเลยครับมีผ้าม่านครับ ทำขึ้นมาเพื่อว่าเวลาเราติดเข้าไปมันจะได้ดูแบบ เหมือนของรถจริงๆครับใส่พวกรถตู้พวกรถ วี ไอ พี อะไรอย่างเงี้ยครับ
ทีมงาน เมดอินไทยแลนด์ อยากจะรู้จริงๆว่าของเดิมจะเป็นยังไงก็เลยเอามาเปรียบเทียบกันสักหน่อยครับอย่างคันขวามือนี่เป็นรถ อาร์ ซี แบบเดิมๆนะครับจากโรงงานส่วนฝั่งซ้ายนี่จัดเต็มสูบกันเลยทีเดียวครับโอ้โหเป็นไงครับถึงกับอึ้งกันไปเลยใช่ไหมล่ะครับ คนคนนี้ครับไม่ธรรมดาจริงๆครับแต่เอ๊ะนี่มันอู่ซ่อมรถนี่ครับหรือว่าช่างเป้แกเปิดอู่ซ่อมรถกันด้วยครับเนี่ยครับ
ก็เอาไว้ถ่ายรูปครับผมเหมือนรถจริงเหมือนของอู่ของจริงอะไรเงี้ยมีตู้เชื่อมมีปั๊มลมมีลิฟต์ยกรถ
แล้วปกติคือช่างเป้ซ่อมด้วยไหมเนี่ย
ซ่อมด้วยครับรับซ่อมด้วยครับพวกรถอ่า คิว ดี รถสายพานอะไรก็รับซ่อมครับผม ยกเว้นพวกรถน้ำมันครับ
เห็นอย่างนี้เรียกว่าน่าทึ่งแล้วครับแต่คุณผู้ชมลองดูรถคันนี้สักก่อนครับ โอ้โหอะไรมันจะขนาดนะครับรถบังคับติดเครื่องเสียงแล้วก็ไม่ใช่เครื่องเสียงธรรมดาครับนี่เล่นตีตู้กันไปเลยครับแถมติดไฟเพิ่มความสวยงามกันอีกต่างหากครับโอ้โหสุดยอดจริงๆเลยครับ
การตกแต่งในของเครื่องเสียงก็หาซื้อชุดพวกตามร้านอิเล็กทรอนิกส์ก็ได้ครับเราสามารถเลือกลำโพงเลือกอะไรได้ด้วยลายมันแล้วก็เวลาตีตู้ก็ใช้แผ่นอะคริลิกพวกนี้อะคริลิกแล้วก็พวกไม้ เราคิดวางดอกลำโพงอะไรเงี้ยว่าเราจะวางยังไง เราจะวางชุดไฟอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยครับเป็นชุดไฟที่ว่ามันมีขายตามท้องตลาดแล้วก็เอามาเดิน เดินเข้าไปในตู้ว่าแล้วแต่ชอบว่าสีอะไร
คือเปิดเปิดเพลงจากอะไรฮะเนี่ย
เปิดเอ่อเปิดเพลงจาก memory card ครับผมเป็น mem เหมือนกับ mem โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้ครับ รถ ยู เอส บี ก็ได้ครับ
ใช้รีโมทเหมือนกัน
ครับผม เร่งเสียง ราคาเริ่มต้นแต่งก็ทำเครื่องเสียงก็ตั้งแต่ชุดพันห้า
ถ้าจัดเต็มๆเลยทั้งเครื่องเสียงทั้งรถเครื่องยนต์ทั้งแม็กทั้งนู่นทั้งนี่
จัด ก็อยู่ที่ประมาณ หกพัน ครับผม
ถ้าในหาดใหญ่ก็ถือว่าสุดยอดที่สุดแล้ว
อ่าโดนใจมากครับผมก็คือชอบมากครับ
ด้วยความตั้งใจมุ่งมั่นที่ไม่เหมือนใครครับไม่ยอมหยุดนิ่ง ที่จะหาสิ่งใหม่ๆให้กับวงการรถบังคับนะครับทำให้ชื่อเสียงของช่างเป้โมดิฟายครับเป็นที่รู้จักของคนหาดใหญ่ ซึ่งวันนี้ทีมงานเมดไทยแลนด์นี่ก็ต้องขอชื่นชมในฝีมืออันน่าทึ่งแบบนี้ครับ ซึ่งถ้าหากคุณผู้ชมอยากจะลองมาดูให้เห็นกับตาว่ามันเหมือนของจริงขนาดไหน ก็ต้องมาที่ร้าน อาร์ ซี and Model Toy ได้ทุกวันเลยนะครับ ช่วง